แทงหนึแตงแงแเตะตันสวยเอาเลยไมไห

เอาแ่าี่บอกไม่มีลูกกระสุนแม่งหลบเลยอ้าวลับเลยเ,ห,ลเลยหรอเอาตายเลยเนี่ยเดไปใหญ่ลยเรบร้แล้วพี่มา,าน้องบงดแล้วพี่

ตายตายแตกแตก